สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ครับ แล้วก็อยู่กับ map Age of Heroes นี่ครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาทำคอมโบซูเปอร์แมนกันนะครับผม คอมโบซูเปอร์แมนมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องมีบินครับ มีบิน มีตาเลเซอร์ แล้วก็ พ่นน้ำแข็งหน่อยถึงในเกมจะไม่มีพ่นน้ำแข็งแต่จะเป็นโยนน้ำแข็งแทนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เวลห้าสิบสี่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ต่างจากไอคลิปไซตามะเท่าไหร่นะครับ เพราะผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลย แต่เพื่อการนั้นนะครับผมจะกดการรี Robux นะครับ ทำไมมันแพงกว่าเดิมวะ โอ้โห ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ยี่สิบไม่ใช่เหรอฮะทำไมมันแพงกว่าเดิมเลยเนี่ย ฮ่าตัดมาอีกที <laughs> เติม Robux ไปซะละ โอเค ก็กดรี รีไปเลย ไปบายไป เรียบร้อย รี stat เสร็จแล้วใช่ไหม เลือดอะไรล้นหมดแล้ว ผมจำ stat เดิมไม่ได้แต่ stat status สู้มานะครับ เราควรจะเลือกโฟกัสที่เอ่อ punch ก่อน punch นี่อัพถึง หนึ่งร้อยเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าหมัดโซแมนก็น่าจะเท่าๆกับหมัดไซตามะนะครับ ที่เคยทำกันไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เรื่อง Energy ครับซูเปอร์แมน Energy เยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวมา เอาเรื่องความแข็งแกร่งอะความแข็งแกร่งเลือด แข็งแกร่งไปหนึ่งพันไปเลย โอเค ความแข็งแกร่งหนึ่งพันอ่า พวกการ healing นี่ซูเปอร์แมนเป็นพวกมี healing factor เหมือนกันนะครับ เอาเกือบยี่สิบไปเลยแล้วกัน ยี่สิบไปเลย โอเค Energy นะครับ Energy อัพเยอะๆหน่อย จะได้ไม่เหนื่อยง่ายๆครับ เอาประมาณ สามร้อยเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้สามร้อยแล้ว ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ skill พื้นฐานนี่เยอะละ ดังนั้นก็มาอัพ บินกันดีกว่าครับ โอเค ดูเหมือนเราจะยัดลงกับไอ้ พวกนี้ไว้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปฟาร์มกันก่อนครับ เพื่อเอา skill point มา อัพบินตาเลเซอร์ แล้วก็พ่นน้ำแข็งครับผม ไป ผิดทาง ทางไหนแล้วเนี่ย ทางนู้น เอ๊ะไอคลิปที่แล้วมันเสียงดังมาก เดี๋ยว ลองลดเสียงหน่อยดีกว่า คงได้แค่นี้แหละ ผมคงต้องพูดดังขึ้น โอเค เราบินไปเลย คุ้มไหมล่ะเนี่ยที่รีไป เหมือนจะกากลงหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าคงไม่โดนฆ่าง่ายๆหรอก ดูจาก status ที่ เราไว้นี่นะครับ เราอัพไว้นะครับ แต่บินก็เร็วนะ แค่นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ ลืมไป นึกว่าใช้เป็น The Flash อยู่ ป๊าบ ปึ๊บ อืม มันจะช้ากว่า The Flash หน่อยนะครับ ถ้าบินนะครับ จริงๆก็บินสู้ก็ได้นะครับ บินต่อยไปเลย กลัวอะไร อึช อึช กลัวต่อยไม่โดนเนี่ยแหละ อึช ไป มีคนบินอยู่ข้างหลังนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราอยากลองเรื่อง เอ่อ พลังป้องกันเราเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอคนก็จะลองให้คนตีสักหน่อย <laughs> ต่อยไม่โดน ไอ้พวกนี้อัปเดตมาใหม่นี่ดูเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะครับ เราต้องอัพบีมเราเยอะๆครับ โอ้ พวกโจรมันยิงเราได้แล้วนะครับ มันยิงเราไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ ผมไม่เห็นเลือดตัวเองนะ แต่คุณผู้ชมก็จะเห็นเลือดผมนะครับ อยู่ทางด้านขวาบนนะครับ ซ้ายขวา เก็บ คิดว่าบินไม่ต้องใช้ความเร็วอะไรมากขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวเรา เอาแต้ม แต้มที่เหลือไปลงกับไอ้นี่เดี๋ยวลงกับตาเลเซอร์นะครับ ไอ้พวกนี้มันยิงเราไม่เข้าแล้ว เอ้ย นี่ นี่ เฮ้อ พวกโจร นายคิดจะยิงสู้แมนอ่ะ นี่ นี่เดินจี้เลย เดินจี้ เดินจี้ โอเค เดี๋ยวตัดกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมได้ลองสู้แล้ว ผมลองไปคิดอีกทีว่า ถ้า เราลองอัพ อัพพวก ability ก่อนแล้วกันนะ ไอ้เมื่อกี้บินผมคิดว่า บินเอาประมาณเกินความเร็วนี่เอาประมาณ แปดสิบ ไปเลยครับ แปดสิบเอ็ด โอเค ความเร็ว แปดสิบเอ็ด แล้ว ไอ้ หิมะเนี่ยไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ถือซูเปอร์แมนถ้าใครอยากเอาไปใช้ก็ได้นะครับ แต่ผม แนะนำเหมือนเดิมครับ เหมือนตอนเดอะแฟลชครับ เอาจับไปดีกว่า เพราะมันมีประโยชน์กว่านะครับ ไอ้จับเนี่ย ถือว่าใช้พลังจิตแล้วกัน ซูเปอร์แมนสายพลังจิต ก็ไม่ต้องอัพนะ เราไปอัพตาเลเซอร์ดีกว่าครับ อัพเลเซอร์นี่เอาแรงๆไปเลยครับ แรงๆ เอาแบบฉีดทีตัวขาด หกสิบ แล้วกัน อ่ะ หกสิบ เลือดแน่นอนครับ จับขึ้นไปเลย เลือดประมาณ แปดสิบ แล้วกัน โอเค เลือด แปดสิบ ฮิลลิ่งนี่ก็ ประมาณ สิบห้า ครับ กำลังดี Healing สิบห้าแล้วกัน นี่ Healing Energy นี่เราต้องบินยาวครับ เราบินยาวเราก็ อัพไป สามร้อยเลย โอเค อัพสามร้อยแล้ว ที่เหลือก็มาอัพพันครับ โอเค ทีนี้เราก็เป็นซูเปอร์แมนแล้วครับ เราไปลองอ่าความแรงของ Star Racer เราดีกว่า โอเคนะ สาม สอง หนึ่ง ไม่เจอใครเลย นึกว่าจะมีตัว นี่ไง เจอตัวละ ชีดบา ก็ถือว่าเบาอยู่นะ <laughs> ไม่ถึงว่าแรง ฟื้อดูยังไงก็เล่นสาย รู้สึกเล่นสายสายสตามะมันยังดูเก่งกว่าอีกนะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ผมอัพเสร็จแล้ว ผมคิดว่าน่าจะสู้คนได้แล้ว เดี๋ยว ลองไป เจอกับ คนอื่นดีกว่าครับ ว่า จะเอาพลังนี้ไปสู้กับพวกวายร้ายเป็นยังไงครับ โอเค ตัดกันเลย ย้ายเซิร์ฟมาเลยครับ ดูครับ คนเยอะแน่นอน วายร้ายก็เยอะนะครับ ตอนนี้อยู่ถ้ำแบ็กแมนหรือนี่ ไป ถ้ำแบ็กแมนงั้นเหรอ งั้นเรารีบไปหาคนดีกว่าครับ ว่าการเป็นซูเปอร์แมนครั้งนี้ของเราจะสู้ใครได้หรือไม่ ทำไมมันมืดแบบนี้ฮะ บินเร็วขนาดนี้จะเจอคนไหมเนี่ยเฟียบ มันไม่เตี้ยเหมือนเห็นพวกเดอะแฟต นี่ไงครับ ความเร็วใช้ได้เลยหมอนี่ เราต้องตามให้ทันครับ ไอ้ฉีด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 มันดูดมันดูดเล่ามันดูดเล่าอ้อ หมัดมันแรงมากอะแรงจัดจัด <laughs> ท่าทางเราต้องจับก่อนครับ เราต้องจับก่อนแล้วค่อยฉีดนะครับ ต้องจับดีๆนะฮะ ไปหาใหม่ จับเดอะแฟตให้ทันจะ โอ้โหมันร้อยกว่าเลยเฮ้ย ชี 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 ใกล้ตายแล้วนะ เหมือนไม่ใช่ซูเปอร์แมนอะเหมือนเหมือนเหมือนว่าฉีด โอ้ตรงนี้เต็มเลยโชว์ความเป็นซูเปอร์แมนหน่อยดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหปล่อยปล่อย เอ เค ปั๊มได้เลย โอ้โหแรงมากแรงจัดๆอ่ะ ตายหมดเลย ก็จับให้จับเลยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยความเป็นซูเปอร์แมน อือ เสียงคนบินเหรอ นั่นไง ชีดจะหนีไปไหนชี โอ้โหไม่แรงพอที่จะฆ่าทีเดียวเลย เฮ้ยให้ตายเถอะ พวกนี้ก็ยังสู้กันข้างบนด้วยนี่เดี๋ยวเรา ขึ้นไปลอยดีกว่าชี ฉีดไวร้ายฉีดไวร้ายชี ชี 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 หนีไปไหนพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหนีไปไหน โอ้ชอบหนีเข้า ที่กำบังกันจริงๆเลยนะพวกนี้ ไปไหนต่อดี ปึ๊บจับ ชี ฮีโร่เหมือนกันก็ฆ่าหรือนี่ ซูเปอร์แมนวายร้ายจริงๆเลยเรา จบซะแล้วดูเน็ตเน็ตหลุด ชี ชีส ชีส โอ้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 ว้าวเหรอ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  ว้าวเหรอจะหนีไปไหนฮะหนีไปไหนโอ้โหแตกไปเลยถ้าคิดจะหนีซูเปอร์แมนคนนี้ก็ อือหือมันว่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าไม่เก่งแต่แบบ <laughs> มันก็มันอะ <laughs> ไอ้ท่าฉีดเนี่ยมันมากมันจะจัด ไป เดี๋ยวไปหาคนฉีดเพิ่มดีกว่า เอ็น พี ซี อ่ะไม่อยากฉีดเท่าไหร่อยากอยากฉีดคน นี่คน นี่ฉีดเลย ฉีดเลยฉีดฉีด ล็อก ล็อกแล้วต่อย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 แล้วก็ฉีด ฉีดอ้าวโดนแล้วโดนคืนแล้วโดนแล้วก็แตก <laughs> ถ้าทาง ถ้าทางเลเวลการตั้งรับเรายังไม่มากพอซะด้วยสิ เวลาก็ไม่มีฟาร์มเท่าไหร่ แต่ แต่เราใช้ความผิวของเราในการฉีดแล้วกันนะ เราต้องมี step เฮ้ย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  ใครบิน ชีส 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 หนีไปไหนพวกหนีไปไหนพวก เดี๋ยวตามดูแฟลชไปดีกว่า ชีส ชีสคุยอะไรกันอยู่ เป็นซูเปอร์แมนขี้แกล้งไงวะ ชีสอ้าวโดนจับจะได้แล้วโดนจับจะได้แล้ว แตก โอเคครับซูเปอร์แมนก็ skill ตามที่ผมบอกครับ แนวทางการอัพก็ตามที่ผมอัพให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะ เล่นนะครับก็ ให้ ให้แบบอ่าก็อัพตามที่ผมบอกเนี่ยอัพเยอะๆเอาไว้เลยนะครับ ถ้าคุณเลเวลเยอะเท่าไหร่มันก็เก่งขึ้นมากเท่านั้นครับ ยังไงวันนี้การฉีดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
うつむいたことでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を。